สวัสดีครับ ผม This_is_a_toy นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องเจ้า Beyblade Burst GT Triple Booster Set นะครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นจริงๆเป็น Beyblade ภาคเก่าแล้วเนาะ เป็นของภาค GT นะครับ ภาคล่าสุดนะฮะ เวลาที่ผมทำคลิปเนี่ยก็คือภาค Dynamite Battle นั่นเองนะครับ ก็ผ่านมาประมาณปี 2 ปีแล้วมั้งนะครับ ก็อันนี้เป็น รหัส Product นะครับ B149 นะครับผม กล่องนี้ก็จะได้ 3 ตัวด้วยกันนะ ก็จะมี Slash Dragon นะครับ Lord Spriggan แล้วก็ Dread มันอ่านว่า Dread ไหม Dread Bahamut นั่นเองนะครับผม ก็เป็น 3 ตัวเนาะ ก็จริงๆที่ผมซื้อกล่องนี้มาเพราะว่าผมอยากได้ตัว Spriggan เนี่ยแหละครับ ก็เลย ต้องซื้อมานะครับ เดี๋ยวดูข้างหน้านะครับ ก็มี Beyblade 3ตัวเนาะ แล้วก็ข้างบน ก็มี Beyblade นะ มันมีอันนี้เป็น driver อะไรวะ นะครับ แล้วก็ ข้างๆก็เป็นรูปของ Edge Dragon นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วน ของที่มีในกล่องนะครับ นี่ก็เป็นข้างหลังนะ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดีกว่า ชื่อ ตัด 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 ตัดไม่ออก นี่ โอ้ย มันมีรูปนี่ด้วยนะ มันเขียนว่า Dread Bahamut นะครับผม โอเค เราไม่มีไอตัวนั้นมันเราไม่ได้สนใจนะครับ นี่ ออกมาแล้ว นี่ มาแล้วครับ ส่วนประกอบต่างๆนะ เดี๋ยว ตัดออกมาดีกว่า เงียบเงียบ เงียบเงียบ ติดมาเป็นแพรเลย อันนี้เป็น Dread Bahamut นั่นเองนะครับ เดี๋ยวแกะก่อนเลย อันนี้เป็น layer ของเขานะครับ นี่โหสวยมาก อันนี้ก็เป็น disc นะครับ เหล็ก7นั่นเอง แล้วก็เป็น driver ของเขานะ driver เหมือนเต่าขนองเลย โอเคนะครับ อันนี้เป็นของตัวแรกนะ อุ้ย อันนี้เป็น driver นะครับ สีเขียวใช่ อันนี้เป็นเหล็ก00นะครับผม โอ้ยแล้วก็สุดท้ายเป็น Slash Dragon นี่สุดท้ายพระเอกของเรานะครับ นี่ lord Spriggan อันนี้ก็เป็นเหล็กบริสนะครับ แล้วก็ driver อันนี้ driver อะไรนะ เหมือนของ อาคิลิสเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออ๋อยังไม่ขอสิ ดูคู่มือก่อน ชื่อ อันนี้คืออะไรเอ่ย มี QR code นะครับ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ของเขานะ นี่3ตัวเนาะ แล้วก็เป็นคู่มือครับ โอเค เดี๋ยวผมไปติดสติกเกอร์แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมมา ครับผมก็ไปทำการติดสติกเกอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีในการ์ตูนเนาะ เป็น Slash Dragon นะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เป็นเหล็ก00นะ แล้วก็ อันนี้มันอ่านว่าอะไรอ่ะ มันอ่านว่า Octa หรือ Octa น่าจะเป็น driver ชื่อว่า Octa นะครับ ผมก็ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ มันเป็นตัวโอเมก้าแล้วก็ตัว C โอเค ก็ใส่ไปเลย นี่ตัวแรกนะครับผม Slash Dragon นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปลอง test กันเนาะ มาตัวต่อไปนะครับ Dread Bahamut นะครับ ตัว driver ก็จะเป็น Orbit Metal นะครับ นี่เห็นไหมเป็น ลูกปืนอยู่ข้างล่างเนาะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น Disc นะครับ Disc เป็น 7 นั่นเอง แล้วก็มี frame เป็น wall ใช่ไหมผมดูโพยหลังกล่องมานะครับเขาเรียกว่า frame wall นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็ ตัว layer ก็จะเป็นตัวบาฮามุตนั่นเองนะครับ ติดสติกเกอร์แล้วก็สวยดีนะครับผม ใส่เข้าไปเลย นี่ ใส่แล้วตรงนี้มันจะโผล่เข้ามาด้วยนะนี่ นะครับ สวยๆสีม่วงกับสีเขียวนั่นเองนะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปพระเอกของเรา ไม่โฟกัสเลย อ่ะ นี่ครับ lord Spriggan นั่นเองนะครับผม นี่ติดสติ๊กเกอร์แล้วอย่างเท่นะครับ เหล็กก็จะเป็น brick นั่นเอง นะครับ ใส่ไป ตัว driver ก็คือชื่อว่า Dimension นะครับ หมุนได้แล้วตรงนี้นี่ หมุนออกมานะครับผม ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะใส่เข้าไป ตัวนี้ยังแข็ง ถ้าเทียบกับ2ตัวที่ผ่านมานะครับตัวนี้จะหมุนยากสุดเลยนะ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองเทสกับสนามกันดีกว่าไป ตัวแรกนะครับเรามา test เป็น Slash Dragon ดีกว่านะ ก็มีแกว่งๆนะครับผม เหมือนลูกข่างที่เป็นลูกเหล็กอะเหวี่ยงอะเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Slash Dragon นะ ตัวต่อไปเป็น Dread Bahamut นะครับอันนี้เป็นหมุนซ้ายนะ ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาลอง test กัน Driver เขาเป็นอะไรนะ Orbit Metal ใช่ไหมก็คือเป็น เหมือน Defense อ่ะเป็นสาย Defense นะครับ โอเคประมาณนี้ นะครับตัวนี้ Dread Bahamut โอเคแล้วเดี๋ยวตัวท้ายนะครับก็คือ lord Spriggan นั่นเองนะครับผมอันนี้รู้สึกว่ามันจะปรับซ้ายขวาได้นะ ชึบเดี๋ยว นี่นะครับปรับซ้ายขวาได้ตอนนี้เป็นอะไรอยู่วะมองไม่เห็น เป็น R นะครับตอนนี้เป็น R อยู่ก็ เดี๋ยวลองหมุนขวาก่อนเดี๋ยวเราไปลองหมุนซ้ายอีกทีนะ แข็งมาก อันนี้เป็นหมุนขวานะครับเดี๋ยวเราจะลองปรับเป็นหมุนซ้ายนะ โอเคก็ ปรับหมุนซ้ายก็ เดี๋ยวดูก่อน เหมือนต้องถอดชิปบอกนะ นะครับถอดมาแล้วแล้วก็ หมุนมาหมุนใช่ไหม อ๋อหมุนได้เลยนี่หมุนได้เลยนะครับอันนี้ ทีนี้ก็เป็นตัว L แล้วนะ ใส่กลับเข้าไป อันนี้มันสะดวกกว่า ร่างก่อนๆนะแล้วก็ร่างล่าสุดด้วยนะร่างล่าสุดนี้ต้องใช้เป็น อะไรนะตัวที่หมุนของมันอะ นี่ นะครับเป็นหมุนซ้ายแล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาเจอกับ Dread Bahamut นะ เบเบดหมุนซ้ายเจอเบเบดหมุนซ้ายนะครับ Spriggan ล่วงไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไป เอา Spriggan เจอกับตัว Slash Dragon กันดีกว่า โอเค Slash Dragon ก็ชนะไปนะครับเมื่อกี้นะโอเค ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ unbox แล้วก็รีวิวนะครับสำหรับเจ้าตัว Beyblade Burst GT Triple Booster Set อันนี้นะครับก็เป็นกล่องเดียว3ตัวเลยนะก็รู้สึกว่าคุ้มมากๆนะครับตอนนี้ก็ยังสามารถซื้อได้อยู่นะครับในเว็บของ KCtoy นั่นเองนะครับผมถ้าใครอยากได้ก็ไปสั่งจองนะไปสั่งซื้อสิไปสั่งซื้อได้นะครับ ก็กล่องนี้ที่ผมซื้อมาเลยเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็คงจะ เป็นเหมือนกันนั่นเองนะครับก็คืออยากได้2ตัวนี้เนาะ นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเหมือน ตัวที่แถมมาแล้วกันนะครับอันเล่นจริงผมก็คงไม่ได้ไปเล่นเล่นขำๆได้นะครับตอนนี้ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบในเบเบดและก็ของเล่นนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็ท่านใดที่หลงเข้ามาดูช่อง This_is_a_toy นะครับและยังไม่ได้กด Subscribe นะรบกวนลงไปกด Subscribe ช่อง This_is_a_toy ไว้ด้วยนะครับผมมีของเล่นมารีวิวให้ท่านดูบ่อยๆอยู่แล้วครับวันนี้ต้องไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นของเล่นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ